สวัสดีครับผมอาจารย์วิบูลย์ จงรัตนเมธีกุลนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องคำถามที่มีเข้ามานะครับว่าเวลาที่เราจะมีการพ่นสารต่างๆ ในสวนในไร่เนี่ยเราควรจะพ่นเวลาไหนนะครับ สิ่งแรกนะครับถ้าเราพูดถึงในเรื่องของสารกำจัดศัตรูพืชนะครับ เราก็ควรจะต้องใช้หลักการตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตรก่อนที่จะมีการพ่นนะครับคุณก็ควรจะต้องรู้จักตัวศัตรูพืชก่อนว่าเป็นศัตรูพืชกลุ่มไหนนะครับจะเป็นไรเป็นแมลงนะครับเป็นวัชพืชหรือว่าเป็นโรคพืชอันที่สองนะครับสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวสารนะครับว่าเรากำลังใช้สารชนิดใดนะครับเลือกใช้ให้ถูกต้องอันที่3ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการพ่นรวมทั้งตอบเนื่องไปถึงเรื่องของหัวฉีดนะครับว่าเราจะใช้หัวฉีดประเภทไหนที่มันจะเหมาะกับงานของเราอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จำเป็นจะต้องรู้ก็คือเรื่องของความปลอดภัยของการใช้สารต่างๆเหล่านี้นะครับอันสุดท้ายก็คือเรื่องของเทคนิคการพ่นรวมทั้งสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับในการพ่นนะครับคำถาม ที่เรามักจะประสบก็คือว่า เราจะพ่นเช้าสายบ่ายเย็นดีนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วนะครับถ้าเป็นในเรื่องของการพ่นปุ๋ยทางใบนะครับหรือว่าฮอร์โมนพืชเขาก็แนะนำว่าควรจะพ่นในช่วงเวลาเช้านะครับซึ่งจะเป็นช่วงที่กลางคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ความชื้นในอากาศสูงเซลล์พืชก็จะเต่งนะครับก็จะดูดซึม พวกปุ๋ยพวก ฮอร์โมนต่างๆนี้ได้ดีนะครับแต่ถ้าเป็นสารกำจัดวัชพืชนะครับ เราก็แนะนำว่าให้พ่นตอนช่วงสายๆหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศรวมทั้งแสงก็จะเยอะ นะครับก็จะทำให้ สารเคมีเนี่ยออกฤทธิ์ ได้ดีนะครับ ส่วนถ้าเป็นกรณีของสารกำจัดแมลงและก็สารกำจัดโรคพืชต่างๆนะครับเราก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับก็ควรจะพ่นในเวลา เย็นนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มีแสงน้อยนะครับเพราะว่าแสงที่เยอะ นะครับแสงและอุณหภูมิความร้อนนะครับของสภาพแวดล้อมเนี่ยก็จะทำให้สารเคมีเสื่อมสลายได้เร็วนะครับถ้าเราพ่นตอนเย็นจะมีโอกาสที่การเสื่อมสลายของสารเคมีนี่น้อยลงนะครับนอกจากนั้นสารก็จะมีโอกาสตกค้างอยู่บนพืชได้นานนะครับโอกาสที่แมลงและก็ศัตรูพืชต่างๆเนี่ยจะได้รับสารเข้าไปก็มีเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำโดยทั่วๆไป ถ้าลงไปในรายละเอียดเราก็ต้องมาดูว่าตัวสารที่เราใช้นั่นคือสารกลุ่มไหน อย่างเช่นนะครับถ้าเป็นสารกำจัดแมลงหรือสารกำจัด เชื้อราก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องไปดูว่าสารนั้นเนี่ยตามฉลากเนี่ยเขามีคำเตือนเอาไว้หรือเปล่านะครับว่าถ้าเป็นสารที่มีพิษต่อผึ้งเนี่ยนะครับอันนี้แน่นอนว่าในช่วงที่พืชกำลังออกดอกหรือดอกบานนะครับก็ไม่ควรจะพ่นสารนี้นะครับหรือถ้ามีความจำเป็นต้องพ่นสารก็ควรจะหลีกเลี่ยงเวลาที่ผึ้งมันออกหากินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะพ่นก็พ่นเช้าตรู่ไปเลยหรือไม่ก็ ตกเย็นๆไปเลยซึ่งผึ้งกลับรังแล้ว ถ้าเป็นสารประเภทชีวภัณฑ์เช่นที่พวกเราอาจจะรู้จักกันในนามของยาเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียเป็นเชื้อแบซิลัสนะครับหรือเป็นไวรัสที่ใช้กำจัดหนอนกระทู้หอมหนอนกระทู้ผักอะไรพวกนี้นะครับรวมทั้ง พวกที่เป็นเชื้อราที่เอามาพ่นเพื่อให้แมลงเป็นโรคตายทั้งหลายเหล่านี้พวกสารชีวภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงการพ่นในเวลากลางวันนะครับให้เลื่อนไปเป็นช่วงเย็นๆซะเพราะว่าแสง UV เนี่ย นะครับแสงอาทิตย์นะครับมันมีคลื่นความถี่ของแสง UV มามันก็จะทำลายนะครับทำให้ประสิทธิภาพของชีวภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยลดลงนะครับเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงไปเพราะฉะนั้นช่วงเช้าตรู่ถ้าเป็นกรณีของสารฆ่าแมลงช่วงเช้าตรู่นะครับหรือไม่ก็ช่วงพบเย็นหรือพบค่ำเนี่ยก็เป็นช่วงที่ดีที่สุด ในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับแต่ในเรื่องของความสะดวกหรือความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติก็ ต้องแล้วแต่ตัวเกษตรกรเองแต่ก็ แนะนำว่าอยากจะให้หลีกเลี่ยงช่วงที่มีอากาศร้อนนะครับในการพ่นสาร ต่างๆเหล่านี้เราแนะนำว่าควรจะเป็นช่วงที่มีความชื้นสูงแล้วก็อากาศเย็นนะครับ แต่ว่าถ้า หลีกเลี่ยงในเรื่องของฝนนะครับถ้ามีการคาดการณ์นะครับหรือมีการพยากรณ์ไว้ว่าจะมีฝนตกก็ควรจะหลีกเลี่ยงการพ่นสารเคมีทั้งหลายแหล่นะครับเพราะว่าพ่นไปเราก็จะเป็นการสิ้นเปลืองสูญเปล่าเปล่าประโยชน์เพราะว่าฝนก็จะชะล้างสารเคมีพวกนี้ต่อไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่นอกเหนือไปจากเรื่องของฝนก็ควรจะดูในเรื่องของ ลมด้วยนะครับเพราะว่าถ้า มีการพยากรณ์ว่าวันนี้จะมีลมกระโชกแรงนะครับก็ต้องหลีกเลี่ยงการพ่นสารในช่วงเวลานั้นนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย เราจะพ่นสารถ้าความเร็วของลมไม่เกิน 3-5 เมตรต่อวินาทีนะครับถ้าลมแรงไปกว่านั้นเนี่ยนะครับนอกจาก จะเป็นอันตรายเนื่องจากว่าละอองของสารเนี่ยจะปลิวไปกับลมแล้วก็ไปตกนอกพื้นที่แล้วนะครับ ลมแรงก็จะทำให้สารระเหยได้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงไปด้วยครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำทั่วๆไปนะครับในเรื่องของการเลือกช่วงเวลาที่จะมีการพ่นสารเคมีนะครับอันนี้เป็น บทสรุปที่อยากจะฝากมาถึงผู้ชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้ามีข้อสงสัยมีคำถามอะไรก็ เชิญส่งเข้ามานะครับเราก็จะพยายามหาข้อมูลมาเพื่อมาตอบ ข้อสงสัยต่างๆวันนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ